โอ้ย ทุกคน ทุกคนดูนี่ โอ้ย เห็ดระโงก เนี่ยเห็ดระโงกดอกตูมอยู่นะครับ โอ้ย ดอกโตมาก โดนหอยทากกินไปนิดนึงเห็นไหม แล้วก็ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ นู่น อยู่ตรงนู้นอีกลูกนึงเห็นปะ โอ้ย ลูกเกือบเท่าไข่ห่านเนี่ยดูดิ เห็นไหม โอ้ย กระจายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวน่าจะมีอีกนะครับ เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ เก็บก่อนนะ นี่ โอ้ย ทุกคน โอ้ย ทุกคนครับ ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ มีตรงนู้นอีก โอ้ย เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน นี่ โอ้ย ดู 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 นี่ โอ้โห ดูดิ นี่ตรงนี้ลูกนึง เห็นไหม โอ้ นี่ทุกคน มันซ่อนอยู่ตรงนี้อีก เห็นไหม นี่ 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 ด้านนี้อีกลูกนึง เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ นี่ทุกคน เห็นไหม ซ่อนอยู่ในกอหญ้านี่อีก โอ้โห โอ้โห ดูดิ ลูกโตมาก โอ้โห นี่อีกฝั่งนี้อีก โอ้โห โอ้ย ลูกเล็กมันติดมาด้วย เดี๋ยวปาดตีนเห็ดก่อนนะครับ เห็นไหม เนี่ย โอ้ย อุ้ย โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น เจอกลุ่มเดียวดูดิ นี่ทุกคนดูนี่ครับ เห็ดระโงกนะ ดอกตูม กลุ่มเดียวเนี่ย โอ้โห ดูบางลูก ลูกเท่าไข่ห่านเนี่ย กลุ่มเดียวแกงได้เป็นชามเลยนะครับ เห็นไหม โอ้ย โอ้ย หมาน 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 ดูดิ โอ้ย ทุกคน เจอเห็ดระโงกอีกแล้ว นี่ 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 ดอกเล็ก ดอกเล็ก เห็ดระโงก นี่ โอ้ นี่ นี่อีก นี่อีก นี่ ทางนู้นอีกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 ตามมา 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 นี่ เห็นไหม เห็ดระโงก อุ้ย เห็นไหม โอ้ย นู่นอีก นู่นอีก โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เก็บก่อน นู่นอีก อุ้ย อุ้ย โอ้โห ดูกลุ่มนี้เดี๋ยว ได้เห็ดระโงก ทุกคน นี่ทุกคนครับ เห็ดระโงกกลุ่มนี้ได้อีกแล้ว เห็นไหมล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ เจ็ดลูก เห็ดระโงก โอ้ย ทุกคน ทุกคนดูนี่ โอ้ย เห็นไหม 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 ดู โอ้โห เห็ดระโงก โอ้ย ดู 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 สวยเลย เดี๋ยวเก็บก่อนนะ โอ้ยทุกคน นอกจากตรงนี้แล้ว นี่นี่นี่มาดูนี่ มาดูนี่ มาดูอีกกอหนึ่ง ดู เห็นไหม เห็นไหม นี่อีกหนึ่ง สอง แล้วก็นู่น เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย ทุกคน เยอะมาก เห็ดระโงก โอ้ย เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงกลุ่มเนี้ย กอหญ้าตรงนี้เห็นปะ เยอะมาก เดี๋ยวเก็บก่อน โอ้โห ดอกโต เห็ดระโงก ดอกโตมาก โอ้ย ดูดิ หนึ่งลูก โอ้ย ลูกที่สอง ลูกโตมากนะครับเนี่ย อยู่ลึกมากเลย นี่ เห็นไหม สองลูกโตมาก โอ้โห เก็บก่อนนะ ตรงนี้มีสามลูกเลยนะ โอ้ย ดูดิ นี่ นี่ โอ้ย สามลูกโตๆ โอ้โห ดูดิ นี่ทุกคน เห็ดระโงกกลุ่มนี้ ดอกโตแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ โอ้ย สนุกสนุก เก็บสนุกมาก ว้าว เจออีกแล้วเห็ดระโงก นี่ทุกคน เห็ดระโงก อันนี้ดอกตูม นี่ อันนี้ดอกกำลังเพิ่งโผล่ เห็ดระโงก โอ้ยทุกคน เห็ดระโงกเหลือง นี่ อันนี้ดอกจิ๋ว <laughs> เห็ดระโงกเหลือง ว้าว นี่ เห็ดระโงกเหลือง นี่ทุกคน เห็ดระโงกเหลืองได้แฝดเลย โอ้ย นี่ทุกคน เจออีกแล้ว เห็ดระโงก นี่ เห็ดระโงก โอ้โห ทุกคน อุ๊ย เจอเห็ดระโงกเหลืองอีกแล้ว โอ้โห ตรงนี้ก็มี นู่นนู่นนู่น สี่ดอกเลยนะ โอ้ย สวยๆเลย เห็ดระโงกเหลืองครับทุกคน นี่ เห็ดระโงกเหลือง โอ้ย ทุกคน นี่ เห็ดระโงกอีกแล้ว เห็นไหม เห็ดระโงก นี่ เห็ดระโงก โอ้ ทุกคน เจออีกแล้ว นี่ เจออีกแล้ว เห็ดระโงกเหลือง ออกเป็นกลุ่มเลย เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน นี่แหละครับทุกคน ได้อีกแล้ว นี่ เห็นไหม เจออีกแล้วทุกคน นี่ เจออีกแล้ว เห็ดระโงก นี่